ตอนที่ เจ็ด เล่าปี่ลิโป้โจโฉขัดแย้งซ้อนซับแค้นของอ้วนเสี้ยวเริ่มก่อตัว สรุปเนื้อหาโดยละเอียด หนึ่ง โจโฉบุกตีเตียวซิ่วอีกครั้ง หลังจากสูญเสียคนใกล้ชิดและครอบครัว ตอน หก โจโฉเริ่มบุกตีกลับไปยังเมืองของเตียวซิ่ว แผนการรัดกุมมากขึ้นมีการวางกำลังตามทางและใช้จิตวิทยาทำลายขวัญทหารของศัตรู เตียวซิ่วต้านทานไม่ไหวต้องยอมถอยและยอมแพ้ โจโฉจึงควบรวมกองทัพของเตียวซิ่วเข้ากับตนเองกลายเป็นกำลังใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม สอง เล่าปี่ปกครองเมืองชีจิ๋วอย่างราบรื่น เล่าปี่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนและขุนนางในเมืองชีจิ๋ว วางตนเป็นผู้ปกครองที่มีคุณธรรมดูแลประชาชนอย่างดี มีชื่อเสียงในทางคุณงามความดี มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับกวนอูและเตียวหุยอย่างไม่เสื่อมคลาย สาม ลิโป้ยังคงหลบซ่อนอยู่ ลิโป้ซึ่งเคยถูกโจโฉไล่ตีได้ไปพำนักอยู่กับเล่าปี่ในเมืองชีจิ๋ว แม้เล่าปี่จะให้ความช่วยเหลือแต่ลิโป้ก็เป็นคนที่ไว้วางใจไม่ได้ ลิโป้เริ่มวางแผนแย่งเมืองจากเล่าปี่ด้วยการตีสนิทเตรียมหักหลังในอนาคต สี่ อ้วนเซียวเริ่มสะสมความแค้นต่อโจโฉ อ้วนเซียวซึ่งเคยเป็นพันธมิตรกับโจโฉเริ่มไม่พอใจเมื่อเห็นโจโฉเรืองอำนาจขึ้น เริ่มมีการลอบปลุกระดมทหารและขุนนางที่ไม่พอใจโจโฉ วางแผนการยึดพื้นที่ทางเหนือและจะเป็นศัตรูกับโจโฉในเวลาอันใกล้ ประเด็นสำคัญของตอนที่ เจ็ด หนึ่ง โจโฉใช้ทั้งกำลังและกลยุทธ์เข้าควบคุมเตียวซิ่วเป็นการผนวกศัตรูให้กลายเป็นพวก สอง ความสงบในเมืองชีจิ๋วเริ่มสั่นคลอนเพราะลิโป้บอกในว่าเล่าปี่จะถูกหักหลัง สาม ความขัดแย้งระหว่างขุนศึกใหญ่เริ่มชัดเจนโจโฉอ้วนเสี้ยวคือศึกใหญ่ในอนาคต เกร็ดน่าสนใจ เตียวซิ่วในตอนนี้ถูกโจโฉผนวกเป็นพวกคล้ายกับแนวคิดของโจโฉในภายหลังคือใช้คนได้แม้เป็นศัตรูเก่า ลิโป้แม้จะเป็นยอดขุนพลแต่ในเชิงนิยายมักถูกเขียนให้เป็นคนหักหลังไม่หยุด ตอนนี้เป็นฉากปูพื้นให้เกิดศึกใหญ่ระหว่างโจโฉกับอ้วนเซียวซึ่งจะขยายใหญ่ในตอนกลางของเรื่อง